เมื่อรักถึงทางตันจงทำ2สิ่งนี้ วันนี้ผมอยากจะให้กำลังใจน้องๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆและหลายคนที่ประสบปัญหาเรื่องของความรักแล้วทำยังไงจะไปต่อหรือจะถอยดีฟังคลิปนี้ให้จบนะครับสิ่งแรกที่คุณต้องมีเลยก็คือข้อที่1ทำความเข้าใจ ในวงเล็บนะครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าอ๋อมันก็คือทำใจนั่นแหละมันก็จริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก่อนก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ความรักของฉันทำไมอยู่ๆมัน drop ลงไม่ค่อยคุยหรือว่าห่างเหินกันหรือว่าเขานอกใจล้วนแล้วแต่มันมีเหตุผลของมันนั่นแหละไม่ว่าจะเหตุผลเรื่องนอกใจหรือว่าฉันงอนเขาเกินไปหรืออะไรก็ตามมันมีเรื่องที่มันหลากหลายถูกไหมครับแต่สิ่งแรกที่คุณต้องรู้ก่อนก็คือข้อที่1ครับคุณจะต้องกลับมาดูใจตัวคุณเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นหาเหตุและผลแล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเองเดี๋ยวความรักก็โอ้โหกำลังจีบกำลังหวานใช่ไหมพอคบไปสักพักหนึ่งโอ้โหหวานสุดๆเลยแล้วสุดท้ายวันหนึ่งทำไมดูเฉยชาแล้วก็อาจจะเลิกลาในบางคนเสร็จแล้ววันหนึ่งคุณก็มีคนใหม่แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับขึ้นลงหมุนสังเกตไหมครับว่าเกิดขึ้น แล้วก็อยู่ไปสักพักหนึ่งดีไปสักพักหนึ่งค่อยๆลดลงแล้วก็อาจจะเลิกลากันไปถึงแม้ว่าบางคนอาจจะคิดใช่ไหมว่าอ้าวโค้ชแล้วบางคนล่ะที่แบบมีความรักที่ดีตลอดชีวิตชั่วตราบชั่วชีวิตเลยอ่ะทำไมถึงมีถ้าเกิดเรามาวิเคราะห์กันดีๆนะครับอันนี้แบบโหจริงจังมากเหมือนวิชาการ ยังไงซะสุดท้ายความรักที่คนคนนั้นมีแล้วเกิดขึ้นแล้วอยู่กันยาวใช่มันอยู่กันยาวสุดท้ายเขาก็เลิกลานะครับแต่อาจจะเลิกลาด้วยชีวิตของเขาก็ได้ถูกไหมสุดท้ายทุกคนแหละเกิดแก่เจ็บตายอะไรประมาณนั้นแหละทำไมผมถึงพูดอย่างเงี้ยย้ำแล้วย้ำอีกอยากจะให้น้องๆทุกคนรุ่นใหม่ๆนะครับให้คิดเสมอว่าอ๋อทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่อาจจะมีเกิดมีดับไปเรื่อยๆและเมื่อเราเข้าใจรูปแบบของความรักแล้วนะครับเราจะเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นจะต้องยึดติดทุกอย่างอ๋อเราไม่จำเป็นจะทุ่มเททุกๆอย่างอ๋อเราไม่ต้องวิ่งตามเขาทุกๆด้านไม่ต้องโทรเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนหรือว่าไปกระซิบข้างหูก่อนนอนไม่จำเป็นทุกอย่างทำแต่พอดีแต่ไม่ใช่ว่าบอกไม่ทำนะครับเราจะต้องเติมความหวานเหมือนกันแต่ว่าทำแต่พอดีมันมากไปมันน้อยไปมันก็อาจจะทำให้เลิกลาได้ความรักมันเหมือนศิลปะเนาะบางคนเนี่ยพูดดีมากพูดถูกต้องสวยหรูแต่ชีวิตความรักก็อาจจะไม่ราบรื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละคนนะครับคุณลองกลับไปดูคู่ของตัวคุณเองว่าเราควรจะทำความเข้าใจเรื่องไหนอย่างไรบ้างแล้วก็ปรับใช้เติมความหวานบ้างให้มันเหมาะสมกับตัวคุณเองนั่นแหละและเมื่อคุณทำความเข้าใจในข้อที่1แล้วว่าความรักมันก็คงจะกำลังเลิกลามั้งคุณจะได้ไม่เศร้าไงคุณจะได้ไม่โศกเสียใจเมื่อคุณเข้าใจคุณก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับก็ต้องมาสู่ข้อที่2ทำ ปัจจุบันคุณต้องกลับมาที่ตัวคุณมาอยู่กับปัจจุบันมาอยู่ที่หัวใจตัวคุณเองว่าแล้ววันนี้ฉันควรจะทำอะไรต่อดี คืออดีตอ่ะมันแก้ไม่ได้เมื่อคืน คุณกินส้มตำแล้วอาจจะท้องเสีย โหฉันไม่อยากท้องเสียอย่างนี้เลยไม่อยากท้องเสียอย่างนี้อีกแล้วแล้วคุณก็มานั่งคิดว่าโอเค เพราะอย่างนั้นฉันจะต้องไปแก้ไขได้เลยทำไงดีนะถึงจะแก้ไขเมื่อวานได้ซึ่งมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับท้องเสียไปก็คงจะแก้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับจะให้มันวิ่งกลับคืนล่ะครับมันก็เป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่เราแก้ไขได้คืออะไรรู้ไหมครับก็คือปัจจุบันนี้เว้ยเฮ้ยวันนี้ฉันรู้แล้วว่าถ้าเกิดฉันกินแบบนั้นอีกถ้าฉันกินแบบไม่สุกอีก อาจจะทำให้ฉันท้องเสียก็ได้ดังนั้นปัจจุบันคุณก็เตรียมแล้วตอนเย็นมาแล้วฉันจะไม่กินแบบนั้นอีกแล้วฉันก็จะทำให้สุกอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเปรียบเทียบเฉยๆนะนั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณแก้ไขไม่ได้หรอกครับให้คุณทำความเข้าใจซะแล้วให้เริ่มสิ่งใหม่ณวันนี้เพื่ออะไรครับเพื่ออนาคตที่คุณต้องการคุณจะต้องมีความหวังในอนาคตว่าโอเคความรักครั้งใหม่ของฉันจะต้องดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนดังนั้นเมื่อความรักของคุณนั้นถึงทางตันจงทำ2สิ่งนี้ได้เลยครับ